วันนี้นะครับมาชมเมนู ผัดพริกแกงใต้ซี่โครงหมูอ่อน ใส่ตะไคร้นะครับนะก็มีพริกแกงใต้ ตะไคร้พริกใบมะกรูดนะครับ มีเท่านี้เองนะครับเครื่องปรุง เริ่มจากการ ต้มซี่โครงหมูอ่อนนะครับเคี่ยวให้มันสุกนะครับนะให้มันนุ่มสักหน่อยนะครับ ก่อนจะมาทำอาหารนะครับ อันนี้ก็ สุกแล้วนะครับนะนุ่มแล้ว ก็ตั้งน้ำมันนะครับ ใส่กระทะให้ร้อนใส่พริกแกงใต้ นะครับกับแล้วก็ใส่กะปินะครับนะ พริกแกงใต้นี่ใส่ขาดกะปิไม่ได้นะครับนะใส่กะปิสักหน่อยนะครับเพื่อความอร่อย เกี่ยวกับคนใต้นี่ขาดกะปิไม่ได้นะครับ นะ ผัดกับพริกแกงให้เข้ากันนะครับ อันนี้กะปินะครับนะก็ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ นะ ผัดพริกแกงให้หอมได้ที่นะครับ ต่อไปก็จะใส่ ซี่โครงนะครับ ที่ตุ๋นไว้นะครับ ใส่นะครับ เป็นรายการต่อไปซี่โครงตุ๋นไว้นะครับนะ อันนี้ซี่โครงตุ๋นไว้นะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับ ลงไปนะครับนะ น้ำซุปที่เหลือนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับ เอาไว้ใส่น้ำเป็นน้ำสต๊อกต่อไปนะครับนะ ก็ผัดให้เข้ากัน ก่อนนะครับนะก่อนจะปรุงเครื่อง รายการต่อไปครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ได้ที่ ต่อไปก็จะเป็นรายการใส่น้ำสต๊อกนะครับที่ต้ม กับ ซี่โครงอ่อนนะครับนะน้ำสต๊อก ผัดให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำสต๊อก ใส่น้ำลงไปนะครับนะใครชอบ ไม่ต้องมากนะครับ ใครชอบ จะได้มีน้ำยำกับข้าวนะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน นะครับน้ำสต๊อก อร่อยเข้มข้นไปอีก ต่อไปก็จะเป็นการ ปรุงเครื่องปรุงนะครับนะ ต่อไปเป็นรายการปรุงเครื่องปรุง ก็ผัดให้เข้ากัน ตอนนี้กำลังเตรียมครับถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็ดีนะ ถ้าใครไม่มีก็น้ำตาลทรายครับ ก็ใส่รสดีนะครับ น้ำตาลทรายครับนะ ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ หอมดีนะครับ ชูรสนะครับนะ ชูรสก็ขาดไม่ได้ แป้งนัวครับ ภาษาเราเรียกว่าแป้งนัว ซีอิ๊วขาวนะครับนะใส่ลงไป ซีอิ๊วขาว ต่อไปก็ซอสฝาเขียวแล้วครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ลงไป น้ำมันหอยนะครับ ครบสูตรเซตนี้นะ รับรองอร่อยเวอร์แน่นอนนะครับ น้ำปลา เพื่อความหอมนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็ ผัดต่อไปสักหน่อยนะครับ ถ้าแห้งก็เติมน้ำสต๊อกนะครับ นะจะแห้งเกินใครชอบแห้งๆก็แล้วแต่ละครับ ถ้าใครชอบมีน้ำก็น้ำสต๊อกที่เราเหลือก็ใส่ไปนะครับ นะ ก็ คนไปคนมาพอให้เดือดก็จะใส่ พริกกับใบมะกรูดเป็นลำดับสุดท้ายนะครับนะ พริกกับใบมะกรูดนะครับชิมรสชาติแล้วครับขาดอันไหนก็ หาใส่เอาละครับดูด้วยแล้วครับนะใส่พริกกับใบมะกรูดคนให้เข้ากันก็เป็นเสร็จแล้วครับ เท่านี้เองง่ายๆนะครับ อร่อยนะครับซี่โครงหมูอ่อน ผัดใส่พริกแกงไต้ใส่ตะไคร้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วครับคลิปหน้าก็จะมาชมดู รายการเมนูอาหารต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับน้ำอันนี้ก็ผัดเสร็จก็ดูครับน่ารับประทานนะครับข้าวร้อนๆนะครับ ซี่โครงหมูนุ่มๆ